สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักเรื่องการระมัดระวังตนเองจากคนแปลกหน้านะคะ คนแปลกหน้าหมายถึงคนที่เด็กไม่เคยรู้จักมาก่อนในฐานะญาติพี่น้องนะคะ ครู เพื่อนเล่น เพื่อนบ้าน แล้วก็อาจจะเป็นคนต่างประเทศที่มีความแตกต่างจากคนไทย ทั้งลักษณะรูปร่างหน้าตาผิวพรรณภาษา แล้วก็กิริยาท่าทางนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องตั้งรหัสลับระหว่างเราแล้วก็พ่อกับแม่นะคะ ถ้ามีคนแปลกหน้ามาชวนคุยนะคะ ก็อ้างชื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อที่จะพาเด็กๆนะคะ ไปไหนนะคะ เด็กๆก็จะต้องถามถึงรหัสลับของคนแปลกหน้านะคะ ให้ บอกรหัสลับมาให้ได้ ถ้าบอกไม่ถูกแสดงว่าคนแปลกหน้า เป็นคนที่ไม่ดีนะคะ เข้ามา หาเรานะคะ เราจะต้อง รีบหนีไปให้ไกลนะคะ ถ้าตอบไม่ถูก ถ้าเขาตอบรหัสลับไม่ถูกแสดงว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆจะต้องฟังนิทานนะคะ เป็นนิทานที่ บอกถึงคนไม่ดีนะคะ อย่างเช่นนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงนะคะ เด็กๆคงจะเคยได้ยินแล้วก็ได้ฟังนะคะ แล้วก็ เด็กๆจะต้องเข้าใจเมื่อถึงสถานการณ์จริงนะคะ เหมือนกับหนูน้อยหมวกแดงเลย แล้วก็คิดหาวิธีรับมือให้ได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ว่องไวนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆจะต้องจำชื่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ คือเด็กๆจะต้องมีเบอร์พ่อกับแม่นะคะ ติดตัวไว้หรือไม่เด็กๆก็จะต้อง ท่องจำเบอร์ผู้ปกครองนะคะ เบอร์ของพ่อของแม่ได้ขึ้นใจนะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ เด็กๆจะได้โทรไปบอกพ่อกับแม่ให้มาช่วยเหลือได้นะคะ แล้วก็เด็กๆจะต้องเป็นคนช่างสังเกตนะคะ รู้จักมองคนนะคะ มองดูเจ้าหน้าที่นะคะ มองดูเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่ ว่าคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่านะคะ แล้วก็มองหาผู้ใหญ่ที่ดูใจดีนะคะ แล้วก็เมื่อมาดูผู้ใหญ่ที่ใจดีที่มากับเด็กเป็นครอบครัวเมื่อเจอเหตุการณ์ที่ถูกพลัดหลงกันนะคะ เด็กๆจะได้ไปขอความช่วยเหลือจากบุคคลเหล่านั้นได้นะคะ รู้จักปฏิเสธนะคะ ของที่คนแปลกหน้ามายื่นให้เรานะคะ เมื่อมีคนแปลกหน้ามายื่นของให้มาให้ลูกอมให้ของขวัญนะคะ เป็นการหลอกล่อเพื่อที่จะลักพาตัวเราไปนะคะ เราจะต้องตอบว่าไม่นะคะ เราจะต้องบอกว่าไม่รับนะคะ ไม่เอาไม่กินนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาให้เราหรือเขาใส่อะไรมาในขนมนั้น เราอาจจะ ถูกเขาลักพาตัวไปในขณะที่เรากินขนมของเขาก็ได้นะคะ ถ้างั้นเด็กๆจะต้องรู้จักการปฏิเสธนะคะ ไม่รับไม่ค่ะไม่ครับนะคะ แล้วก็รู้จักวิธีการรับมือจากคนแปลกหน้านะคะ เมื่อมีคนแปลกหน้ามาพูดคุยหรือชักชวนนะคะ ให้ไปด้วยนะคะ โดยที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆจะต้องตะโกนและปฏิเสธให้เสียงดังๆนะคะ ว่าไม่ไปช่วยด้วยช่วยด้วยรีบวิ่งหนีออกมาให้ไวที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะมีใบงาน2ใบนะคะ ใบงานแรกนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ หน้ายิ้มแล้วก็หน้าบึ้งนะคะ ให้ตรงกับเหตุการณ์นะคะ ในภาพจะมีเหตุการณ์ทั้งหมด3เหตุการณ์นะคะ ให้เด็กๆระบายสีหน้ายิ้มและหน้าบึ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ประเมินผลงานของตัวเองด้านล่างด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งใบนะคะ เป็นใบรูปภาพการจราจรนะคะ เป็นรูปภาพไฟจราจรนะคะ ไฟจราจรมีทั้งหมด3สีนะคะ สีแรกก็คือสีแดง สีที่2ก็คือสีเหลือง สีที่3ก็คือสีเขียวนะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ เขียนคำว่าไฟจราจรลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมประมวลผลงานของตัวเองเขียนชื่อและชั้นด้านบนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการอ่าน วันนี้เราจะมาทบทวนการอ่านบทที่ 32 พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาทบทวนการอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บอโอทอบททออีทีไม่เอกที่ บทที่ 32 สรอัสระอเออเออบทที่ 32 สระเออจอจอเออเออจอเออเจอ จอเออเจอ จอเออเจอทอเออเธอลออะละมอเออเมอละเมอพอเออเพอไม่โทเพอจอเออเจอไม่โทเจอเพอเจออ่านเป็นคำนะคะ เจอ เธอ ละเมอ เพ้อเจ้อ ต่อไปนะคะกิจกรรมการเขียนนะคะ เรามาฝึกอ่านแล้วก็เขียนคำพื้นฐานนะคะหน้าแรกคำที่1อ่านว่าหอวอไอไหวไม่โทไหว้รอโองอโรงพอยออาพยาบออาลอบานโรงพยาบาลพออะทะหออาลอหารทหารลออีงอลิงหออัวหัวยออายอยายมออะมะลออะละกออกอมะละกอ นออานาไม่โทนา เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมระบายสีรูปภาพเขียนชื่อและชั้นด้านล่างแล้วก็ฝึกเขียนในช่องด้านหลังด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิป